นี่มันเสียงอยู่สิ เสียงอยู่ในขี้ดิน ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงเดี๋ยวสิดีดฟังเสียงฟังครับ ผ่านหน่วยแกนดีอยู่ กันดีดแล้วดังบุ๊บบุ๊บเนี่ยอย่าไปเอาเลยพี่น้อง มันดีเน่าแล้ว หน่วยจังสิ เน่า นี่ครับ เละหมดละ ยังสดอยู่นี่ ยังสดอยู่ยังสดอยู่ นี่เสียงอยู่นี่ เสียงอยู่นี่อีก ปุ๊บปั๊บแซ่บปะ
แซ่บอยู่ครับหวานอยู่ หวาน
<laughs> กินสดๆนะครับกินสดๆข้าสวนนะครับพี่น้อง
ครับ หวานแดงอยู่
ขนาดน้อยน้อยๆนะครับนี่น้อยน้อยๆยังหวานยังแดงหวานดีอยู่เพิ่นว่า กินสดๆข้าสวนเลยเอาซีเบิ่งซีเบิ่ง
หวานครับหวาน
เอามือจกกินเลยสิ <laughs> อู้ <laughs> แก้เมื่อยแก้เมื่อย
หวานอยู่ครับ
แก้เมื่อยครับเก็บบักแตงเมื่อยๆหิวน้ำหมดกินบักแตงแทนน้ำรถ เอาละครับพี่น้องเมื่อยแล้วครับเต็มรถพอดี เต็มรถแล้วเต็มรถแล้ว นี่จังมาเอากันไหมครับเที่ยวนานะครับ กะจิประมาณนี้นะครับพี่น้องหนักเติบได้นี่บักแตงโมบ่แม่นบ่เบาได้นี่ ขนน้ำได้นี่ เต็มกระบะพอดีนะครับพุ่นขึ้นมาหลังกระบะหน่อยหนึงนะครับ ฮู้ยังเหลืออีกหลายกวางอยู่หุ่น เก็บบ้านเหมือนแต่ยังมารอบหน้านะครับ โอ้ยเมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย แดดกระแดด ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามาเก็บบักแตงนะครับพามาเก็บบักแตงบักแตงขี้เก่านะครับบักแตงปลาเก่าเพิ่นโลออกนะครับ นี่ครับ น้อยๆพอดีนะครับเก็บไปกิน เก็บบักแตง แตงขี้เก่าเพิ่น เดี๋ยวหาเก็บก่อนพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมันเสียงอยู่สิตัวบักแตงหน่อย หน่วยก็สิประมาณนี้นะครับ เก็บกวางไว้กวางไว้ก้อนท่อนไว้จังค่อยเรียกเอานะครับ จังค่อยเอารถมาใส่เอา ทำนี่ละบักแตงนี่ นี่หน่วยหนึง เอานี่ เอา กวางไว้นี่ละ มันเสียงอยู่ในอุ้มนี่ดีตัว ยกหม้อหน่อย บักแตงเขาเจ้าปลูกเฒ่าแก่เขามาเหมาเอาแล้วนะครับ เขามาเหมาเอาแล้ววันนี้เขาก็โละปลานะครับ ที่เหลือนี่เพื่อนก็ให้เก็บเอาเลยนะครับ แตงโมนะครับแตงโมน้อย
เอาไปเอาไปเอาไปอย่างเงี้ย
ฮะ
น่าจะเสียไปเสียเวลาทำนี่ได้
เก็บเอาแล้วเก็บเอาเก็บเอาแล้ว ผู้ใดมาส่งป้าแป้มบัดนี้
หมู่อยู่บ้านแล้วส่ง
<laughs>
ให้หมู่อยู่บ้านส่งเอาหมู่อยู่ไกลกับไปก่อนซั่น เข้าไปง่ายดอกบินเต็มบ้านกันบ่เน่าไปนั่น
ฮะ
ไม่ใช่อ้วนจะเป็นลมเด้อเบิ่งในจ้าบ่มาหยัง
บ่เน่า อีอันนี้
เอาน้ำไปเผาโจก่อน
อ่างนี่มันเสียงอยู่ได้นี่
ว่าน่าถึงก็เอาน้ำมากินไปเอื้อมมาถึง
นี่ครับเก็บก็สิเก็บเป็นจุ่มเป็นจุ่มไปนะครับนี่มันยังค่อยเอารถลงมาหาไล่เก็บเอาครับ มาบ่ทันเขาพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเอาไปเหมือนกัน <laughs> ได้เขาเจ้าเอาไปจนสิเต็มรถแล้วพุ่น แต่ของยังฮอกก็มาเหลือแต่ห้อยเขาเจ้าเรียกแล้วพอได้อยู่น้อยหนึง นี่มันเสียงอยู่สิเสียงอยู่ในขี้ดิน ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงเดี๋ยวสิดีดฟังเสียงให้ฟังครับ ผ่านผ่านหน่วยแกนดี
เอาไปเฮียนเมียกับลุงผัดแลนมาเก็บทางนี้พะนะ มันเลยว่า โอ๊ย
อืม
กะว่าเขาบ่มาเก็บแล้วเลยโทรบอก
อืม
จักสิว่าจังได๋
เอาไปโยนมา
โคตรเราก็เป็นบักโยนให้หมู่บ้านจะว่าตีลังกา
ก็โยนตัวเนาะหัวโอ้ย เจ้านี่มาขวางทางเขาหัว
เอาก็อยากเข้าอันกล้องนำเนาะ
เอ้ยโยนมาโลด
เจ้าของนั่นโยนบ่ถืกหลักเขา
ไอ้คิดเล่า
นั่นเบิ่งแน่โอ้ย
ไอ้คิดเล่าว่านั่นนั่นนั่น
เขาเฮ็ดแต่โยนหน่วยบักใหญ่เขาถือ
โอ้ย ซุ่มเลี้ยงแตงโมเขา
เออ มีแต่
โอ้ย ถึงมารอด ถึงมารอด เอาเลย สูง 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 เอ้ย เอาหมด
อันนี้
ฮะ
แตงโมหลายหลาย
โอ้ ดูหน่อยสิมาจิบ
โอ้ จิ้ม จิ้มรสด้วย ด้วยหน่อย
เอาเนี่ย
เนียนอยู่แล้วตอนนั้น
คุณหา แตงโมยิ้มก็มีนะคะ
ไอ้คิดไทยเลย แตงโมยิ้ม
แตงโมยิ้มก็มีนะคะ
แตงโมยิ้มพี่น้อง แตงโมยิ้ม ว่ามันเก็บขึ้นมาหลายหน่วยอยู่เด้อนี่
<laughs>
โอ้ หน่วยนี้ก็สีแดง นี่ครับพี่น้อง หน่วยนี้ใหญ่แน่อยู่ เดี๋ยวเราสิเก็บกองไว้ กองไว้นะครับ แตงโมเหี่ยว เก็บไปรวด นั่นแหละ ก็ยังเก็บเอา เก็บเอาไปเรื่อยๆ นี่พี่น้อง หน่วยก็เป็นสีขาวๆ ยาบ่ทันหมดวะ ฮะ ยาบ่ทันหมด <laughs> เสียงอยู่สิ เสียงอยู่ในขี้ดิน ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียง เดี๋ยวสิดีดฟังเสียงให้ฟังครับ ผ่าน ผ่าน หน่วยแก่นดีอยู่ กันดีดแล้วดังบุ๊บบุ๊บเนี่ยอย่าไปเอาเลยพี่น้อง <laughs> มันสิเน่าแล้ว <laughs> หน่วยจังซี่ เน่า นี่ครับ เละหมดละ ยังสดอยู่นี่ ยังสดอยู่ ยังสดอยู่ นี่ ยังเสี่ยงอยู่นี่ เสี่ยงอยู่นี่อีก โอ้ หน่วยนี่แตกพี่น้องเอ้ย แตก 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 นี่ครับ ครูป๊อบ ครูป๊อบ แซ่บบ่
แซ่บอยู่ครับ หวานอยู่
<laughs>
หวาน
กินสดๆนะครับ กินสดๆ คาสวนนะครับ ครับ พี่น้อง
หวาน แดงอยู่
ขนาดหน่วยน้อยๆนะครับ นี่หน่วยน้อยๆยังหวาน ยังแดงหวานดีอยู่ท่านว่า กินสดๆ คาสวนเลย เอา ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง เอามือจกกินเลยติ <laughs> อู้ <laughs> แก้เมื่อย แก้เมื่อย
หวานอยู่ครับ
แก้เมื่อยครับ เก็บบักแตงเมื่อยๆ หิวน้ำก็กินบักแตงแทนน้ำรถเนาะ มาทีหลังเพิ่นก็เต็มรถด้วยกันแหละพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
อะไรตะหน่วยตรง
<laughs> บักแตงโมขี้เก่าครับ บักแตงโมขี้เก่า
อะไรตะหน่วยตรงๆ เนาะ เบิ่งได้เป็นหยัง โอ้ยเนาะ นั่นแหม่ ข้างนั้นแหม่
ได้ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
ต้มมันบักแตง
อู้ อีกคันหนึ่งครับอยู่ทางหน้า เดี๋ยวจะไปเบิ่งคันนั้นได้หลายปานใดบุ บ่ได้เอาไปขายนะครับนี่ เอาไปแจกพี่น้องกิน มาเก็บไปแจกพี่น้องกินซื่อๆ ไปไปไป เฮาเมือบ้านไป ครับ เอาละครับพี่น้อง เมื่อยแล้วครับ เต็มรถพอดี เต็มรถแล้ว เต็มรถแล้ว นี่จังมาเอากันใหม่ครับ เที่ยวหน้านะครับ กะสิประมาณนี้นะครับพี่น้อง หนักเติบเด้นี่ บักแตงโมบ่แม่นบ่เบาเด้นี่ ขนน้ำเด้นี่ เต็มกระบะพอดีนะครับ พูนขึ้นมาหลังกระบะหน่อยหนึ่งนะครับ ฮู้ ยังเหลืออีกหลายกองอยู่พุ่น เก็บบ่ทันเหมิด เดี๋ยวจังมารอบหน้านะครับ โอ้ย เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย แดดกะแดด <laughs> โอ้ย ไปไป ป้าเพิ่นไปนำบ่นี่ ป้ากลับนำบ่นี่ ฮะ สิได้ขี่รถไปหาเพิ่นบ่นี่
โอ้ย ไปรถ
ฮะ ป้า ไปนำบ่ อู้ ผู้เฒ่านั่งอยู่ฮ่มอยู่พุ่นครับ เดี๋ยวโทรไปถามเพิ่นก่อน โอ้ย หันเอา
อันนี้เอาไว้ก่อน
เดี๋ยวล่ะ โทรศัพท์ไปใส่น้อบัดนี้ อึ๊บ เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ พ่อไปซ้ำนี่แหละครับเมื่อยแล้วฝนงวนฝนกำลังมาพอดี อากาศครึมๆได้ข่าวว่าพายุฤดูร้อนสิมาบ่แม่นบ่นี่ โชคดีมีแห้งกันทุกคนครับผมลำลำรวยเลยพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้นำนะครับพี่น้องกดติดตามให้นำครับผมสวนเกษตรหนองโนนะครับบายอาทิตย์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เต็มรถหมอกกอกครับพี่น้องหลังจากที่ไปเก็บมาแล้วครับ ท่อนขึ้นใส่รถแล้ว เอาไปปั่นกันกินครับพี่น้องนี่อีกขั้นหนึ่ง เป็นกำลังท่อนกันอยู่
บ่ซัพพ่อเพิ่นบอกให้ไปเอา
เอา
เออนี่แหละเฮาบ่ได้
พูดนะ
เสียเงิน
โอ้อยู่นี่ก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆเถอะ
เอาไกว่าอยู่นี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆตัวใดตัวน้อย
แม่ค้า แม่ค้าแม่ค้าขายบักแตง
เอามาเรียกเอาเองไปละ
ตัวใดตัวน้อยน้อย
เอา200 เต็มรถนะกันขอเขา
เอา
โอ้ย โจขึ้นกิ่งไปกิ่งได้อยู่ว่าแต่บ่เกียบขาว่าเป็นหยังลูกถ้ามันก็ล้างมืออุ้มลูกได้ มันสินอนอยู่บ่กิ่ง
อันนี้ยาวไปอันนี้เก็บออกได้
เออกิ่งไป
กำลังท่อนบักแตงอยู่ครับเอามาใส่รถอีกคันหนึ่งอันนี้สิไปกินละเอียดนี่
อันนี้ลงมาพี่
อันนั้นก็สิไปกินเทละพุ่มบ่มันอยู่ร้อยเอ็ดติ เทละพุ่มบ่ได้อยู่ร้อยเอ็ด
เอาเพิ่นไปใส่กันที่จังเนี่ย
ตุ่มอย่าเอาลูกมาไกลหลายมันฝุ่นแต่
ขึ้นรถ
โอ้แดงของมัน
โอ้เขาจะเอามาเผา
เนี่ยตัวน้อยๆขึ้นไปกิ้งเขาเมีย
โอ้ยอีตัวน้อยๆไปกิ่งข้างบนไปกระตุ้น
การ์ตูนไปเก่งกว่าขั้นนั้น
ไปกิ่งหุ่นไปกิ่งหุ่นไปกิ่งกิ่งหุ่นถามมา
ตามไป
มาพี่ลุกขึ้น
ตามไปการ์ตูน
ไปนั่งมากินฮอดเขา
เราบ่กินเราบ่อยาก
โอ้ยบ่กินดอกลูกหลานสิบ่ได้บักแตงโม
ไม่อยากฮอดเขา
ลูกหลานสิบ่ได้แตงโม
กิ่งไปลูก
กินน้ำหวานนั่นน่ะ
มันบ่ได้สิกินน้ำโคกน้ำโคก
เอาอันนั้นเงินไปให้หมู่